สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับเปอร์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พี่แบงค์ พชร ปัญญายงนั่นเองนะครับ
ครับ
ตอนนี้พี่แบงค์กำลังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเกมเกมหนึ่งที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากอยู่ใน Facebook หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าจริง ๆ แล้ว พี่แบงค์เนี่ยเป็นเบื้องหลังของเกมที่นิยมเล่นมากเกมหนึ่งใน Facebook ก็คือ Great King City
ครับ ใช่ฮะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
คือได้แรงบันดาลใจกับตอนนั้นไปดูหนังเข้าโรงหนังกับเพื่อนเนี่ยนะฮะไปกัน10
ครับ
กว่าคนเนี่ยตอนที่เรายืนถวายความเคารพอยู่เพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ
ก็มีเด็กคนหนึ่งไปถามพ่อว่ายืนทำไม
อืม
ต้องยืนพ่อก็อธิบาย มันเลยเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองหน้ากันสองคนระหว่างอาจารย์ไอทีเนี่ยทางด้านดรธนัทเนี่ย บอก สมัยเราเนี่ยยุคพวกเด็กยุค 80 90 เนี่ยได้เห็นพระองค์ท่าน ทรงพระราชกรณียกิจต่างๆตามทีวีเห็นสดเลย2 ทุ่มต้องเห็นละ
ครับ
แต่สมัยนี้ไม่เห็นแล้วอะเพราะว่าท่านทรงประชวร นะฮะพรรษาก็เริ่มเยอะแล้วด้วยก็ควรจะพักผ่อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูซ้ำๆซากๆเนี่ยมันก็กระไรอยู่
ครับ อืม
ก็เลยไปเริ่มศึกษาว่าท่านทรงทำอะไรบ้างแล้วพยายามจะสื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นท่านเป็น ไม่อยากเรียกว่ามนุษย์ท่านเป็นเทวดาที่เรามีลมหายใจทั้งที่ท่านไม่จำเป็นต้องทำ
อืม
แต่ท่านก็ทรงพระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยกว่า 3,000 สิทธิบัตร
อืม
เพื่อคนไทยมีอย่างเช่นโครงการฝนหลวงก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะฮะออสเตรเลียถึงต้องมาซื้อไปยามหน้าแล้งอ่ะ
อืม อืม
บอกต้องขอสูตรจากพระองค์ท่านไปเลยนะว่าในการที่จะนำไปใช้ยามหน้าแล้งของออสเตรเลียทั้งประเทศเนี่ย ขอได้ไหมแล้วพระองค์ท่านเป็นคนแรกที่คิดค้นได้
อืม อืม
ประเทศอื่นฝรั่งต่างชาติที่เรามองว่าเก่งที่มองว่าเหนือกว่าและเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วยังต้องมาขอ ความคิดนี้ไปขอไอเดียนี้ไปสิ่งแรกที่ก่อนที่ท่านจะลงมือทำอะไรเนี่ยท่านคิดก่อนประชาชนคนไทยขาดอะไร
อืม
ท่านขาดถ้าคนไทยขาดอะไรปุ๊บท่านจะคิดและพยายามหาทางออกให้คนไทย
คิดเพื่อคนอื่น
เพื่อคนอื่นและเพื่อเราเนี่ย
เออ เออ
นะฮะ ท่านคิดได้เนี่ยเพราะว่าท่านศึกษาหนัก ท่านลงทำจริงท่านไม่ได้ตรัสแล้วสั่งคนอื่นลงไปทำท่านลงไปด้วยตัวเองทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินได้ค่อนข้างเร็วและทุกอย่างที่ท่านคิดค้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคนไทยโดยทั้งสิ้นแล้วก็สามารถสำเร็จเป็นรูปธรรมได้
ฟังถึงเกมเกมนี้หน่อยสิฮะว่า
นี่แหละฮะ
Great King City เนี่ยมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
Facebook เปอร์ก็รู้ว่าฮอตมากในช่วงที่ผ่านมาก็เลยจับกระแสตรงนี้เพื่อสื่อถึง
อืม ครับ
พระราชกรณียกิจทั้งหลายที่บอกว่า 3,000 โครงการ 3,000 กว่าสิทธิบัตรที่ท่านทำเนี่ยสื่อออกไปในเกมเนี่ยเล่นให้ได้เหมือนจริงให้เด็กได้รู้จักจริง แล้วศึกษาอย่างง่ายๆใช่
จะได้ทราบและได้รู้ถึงพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้
ที่ท่านทำมาที่ท่านได้ทรงมา
ทีนี้เราสามารถควบคุมอะไรในตัวเกมได้ยังไงบ้างครับ
เราสามารถสร้างชุมชนขึ้นมา
ถ้ามันเปลี่ยนอ๋อสร้างชุมชน
คือเศรษฐกิจพอเพียงสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีหลักการอยู่3ข้อด้วยกัน1เลยนะฮะก็คือการอยู่ได้ด้วยตนเอง
อืม
2การอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ด้วยตนเองด้วย3คือการพัฒนาและต่อยอดได้นี่คือหลักการเศรษฐกิจพอเพียงสมัยใหม่
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเกมนี้จะสื่อ3หลักการนี้หลักๆเลย1เลยเปอร์สมัครเข้าเล่นเกมนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สร้างชุมชนของเปอร์เองมันจะควบคุมด้วยไม่ใช่เงินอย่างเดียว ไม่ใช่พลังงานอย่างเดียวแต่ความสุข ดัชนีมวลรวมความสุขหรือที่เรียกว่า gross happiness จะได้น้องๆจะได้รู้ว่าการ balance คืออย่างไร อยากได้หมู่บ้านที่ใหญ่กว่านี้อยากได้ประชากรเป็นร้อยเป็นพันอยากมีเงินเยอะแต่ค่าความสุขก็ต้องเยอะไปด้วยไม่งั้นเงินไม่สามารถเยอะได้อย่างเดียว
พูดง่ายๆว่าสอนให้น้องๆได้เรียนรู้จากความพอดีนั่นเอง
ถูกต้องฮะแล้วขออนุญาตจากพระองค์ท่านด้วยนะฮะว่าจะขอทำเกมนี้เพื่อถวายพระองค์ท่าน
ครับ และพระองค์ท่านตรัสกลับลงมาว่า
มีลง พระปรมาภิไธยมาว่าอนุญาตแล้วก็ยินดีและอยากจะเห็น
วินาทีที่ได้อ่านประโยคสั้นๆแบบนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ได้เห็นจดหมายฉบับนั้นนี่เป็นอะไรที่ทั้งทีมงานเนี่ยกลับมานั่งทำเลย ลุยเลย ทำให้มันเป็นจริงให้ได้
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับให้พี่แบงค์ทิ้งท้ายไว้ถึงธรรมะดีๆที่พี่แบงค์ได้รับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอยากที่จะปลูกฝังให้คนอื่นๆนั้นที่กำลังดูรายการเราอยู่ขณะนี้ได้นำกลับไปใช้กับชีวิตของตัวเองต่อนั้นคือธรรมะในเรื่องของอะไรฮะ
อย่างที่ผมท่องจำและพูดอยู่เสมอก็คือว่าความสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่ความพอดีดีที่สุด
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แบงค์ พชร ปัญญายงอย่างมากนะครับ
ขอบคุณ